เริ่มอาการบ่ดี ความถี่หัวใจบ่เต้น คาดการณ์ความน่าจะเป็น ที่เห็นคือเธอบ่แคร์ บ่ได้มีอาการแทรกซ้อน บ่มีแม้รอยบาดแผล แต่เป็นหยังคือเจ็บแท้ คือจั่งสิตาย โอ๊ย สมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการโคม่ากะทันหัน เข้าขั้นหัวใจวายบ่โดนก็ตาย ไม่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบใด คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธอ